เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับ ออนซอนนะครับ แบบนี้แหละนะครับ ชาวต่างชาติถึงชื่นชอบ หรือว่าถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ใครมาก็คงบอกต่อนะครับ เพิ่นบริการดีจริงนะครับ เบิ่ง บริการดีมากๆ ทยอยให้ลงทีละคนทีละคนนะครับ โอ้โห เต็มอยู่นะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับพี่ๆ มีข้างนอกข้างในนะครับ ที่คอยบริการนักท่องเที่ยวครับ
สมายริเวอร์ไซด์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมายริเวอร์ไซด์ครูซยินดีต้อนรับลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ เราจะพาท่านไปล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
สวัสดีครับ
ต่างๆ มีสวนสวนงดงามตลอดสองฝั่ง
สวัสดีครับพี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ จะมาเที่ยวล่องเรือสมายริเวอร์ไซด์ให้พี่ๆ รับชมนำกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ขณะนี้เวลา 1 ทุ่มพอดีพอดีนะครับ ก็สังเกตวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ นะครับ ที่จะลงเรือสมายริเวอร์ไซด์นะครับ เพิ่นจะทยอยแน่นกันออกมาแต่ในห้างเลยนะครับ โอ้ ต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะจัดระเบียบบ่ให้คนมาอั้นๆ กันจุดเดียวนะครับ แต่จะอั้นกันมาตั้งแต่ในห้างเลยนะครับ เบิ่ง ป๊าดเด้อ สองฟากข้างเลยนะครับ ฝั่งนี้ ปกติเพิ่นจะมาอั้นกันรวมตัวกันบ่อนนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เพิ่นจะต่อแถวกันมาเรื่อยๆ นะครับ จากห้างจนมาถึงริมน้ำเจ้าพระยา สังเกตว่าวันนี้คึกคักจริงๆ นะครับพี่ๆ เบิ่ง ทางนี้ก็ต่อแถวกันมายาวประมาณ 200 เมตรนะครับเบิ่ง แต่ห้างไอคอนสยามวันนี้ประกอบไฟแบบสวยงามจริงๆนะครับ เวทีระดับโลกจริงๆนะครับเวทีใหญ่แบบ จอ LED นะครับ พรุ่งนี้น่าจะมีงานนะครับแต่ว่าวันนี้ยังบ่มีเด้อนะครับ เพิ่นเพิ่งประกอบเวทีเสร็จ เบิ่งครับ หลั่งไหลกันมาส่วนใหญ่จะเป็น ชาวยุโรปเราเยอะนะครับมีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับ มาทั่วทุกสารทิศจริงๆ ไอคอนสยามไม่มีวันเงียบเหงานะครับต่างชาติชอบใจนะครับ ใครมาก็ติดใจแน่นอนนะครับเบิ่ง มีพี่ๆคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้บ่าวกิแหล่งมาอัปเดตนักท่องเที่ยว Smile Riverside ให้ ชมแน่เพิ่นว่าบ่เห็นแต่โดนแล้วบ่าวกิแหล่งมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาอัปเดตให้ได้รับชมนำกันนะครับ เบิ่งนะครับหลายคนก็อยากมาถ่ายรูปกับเรือดินเนอร์นะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับพี่ๆพนักงานเพิ่นจะ ยืนต้อนรับแบบเป็นระเบียบมากๆนะครับหรือว่านอบน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับ ว้าว เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับออนซอนนะครับ แบบนี้แหละนะครับชาวต่างชาติถึงชื่นชอบหรือว่าถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยนะครับใครมาก็คงบอกต่อนะครับเพิ่นบริการดีจริงนะครับเบิ่ง บริการดีมากๆทยอยให้ลงทีละคนทีละคนนะครับ โอ้โฮ เต็มอยู่นะครับ เผลอแป๊บเดียวครับพี่ๆ ท่องเที่ยวมาเต็มแล้ว ข้างในนะครับที่คอยบริการนักท่องเที่ยวครับ สมายริเวอร์ไซด์เป็นเรือที่ว่าสวยงามนะครับกรอบไฟสีชมพูตัดกับสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ผู้โดยสารนะครับ380 คนนะครับใส่เวลาดินเนอร์2 ชั่วโมงนะครับ ค่าเรือนะครับพี่ๆนะครับน่าจะประมาณ990 บาทเด้อนะครับ คุ้มค่ามากๆ2 ชั่วโมงนะครับบุฟเฟ่อาหารบนเรือนะครับออกจากไอคอนสยามก็จะวิ่งไปที่สะพานพระราม 8นะครับ แล้วก็นะครับ วิ่งกลับมานะครับที่ไอคอนสยามแล้วก็ลงเอเชียทิกแล้วก็กลับมาไอคอนอีกรอบนะครับ เห็นบ่นะครับพี่ๆ สูงต่ำดำขาวนะครับนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกวันนี้นะครับวันพฤหัส ข้างบนนะฮะ ให้ห่างไปเยอะนะครับข้างบนโอ้โห สิ่งที่ บอกพี่แหล่งเห็นแล้วก็ชื่นชอบก็คือนะครับการบริการของพนักงานเพิ่นนะครับเห็นบอก บริการดีจริงๆนะครับ นี่แหละ ประเทศไทยไม่ได้ขายแค่วิวครับพี่ๆขายความประทับใจแล้วก็ ขายความประทับใจขายไอเดียนะครับ ไอเดียสุดยอดแล้วก็ ความนอบน้อมถ่อมตนในการต้อนรับนักท่องเที่ยว สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมาจากไหนนะครับคุณก็จะ ได้สิทธิ์เท่าเทียมกันในการต้อนรับของคนไทยนะครับ เจ้าพี่ๆเอ้ยนะครับ เงินทั้งนั้นไหลเข้าเมืองไทยแต่ละวันนะครับผู้ประกอบการก็รวยนะครับทำให้ กระจายรายได้ไปทั่ว ทุกชนชั้นนะครับพี่ๆคนก็มีงานทำอีกนะครับ คนไทยก็มีงานทำด้วยนะครับ เบิ่งครับเพิ่นเปิดลงไปอีกนะครับคนเต็มนะครับเพิ่นเปิดยาบลงไปอีก คนเขามาชมข้างนี้ เต็มอยู่นะครับพี่ๆนี่ต้นคริสต์มาสแล้ว หลายคนก็ไปยืนตรงนั้น
ระหว่างการเดินทางท่านจะได้ชมสถานที่ที่งดงาม ในด้านศิลปวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และ ค่าทางประวัติศาสตร์
During the trip, you will see beautiful places in terms of art and culture, architecture, and historical values.
在旅途期间，我们将看到美丽的
สำหรับเรือ Smile Riverside นะครับพี่ๆ เพิ่นจะใส่ชูชีพเบิดนะครับพนักงานเพิ่นเห็นบ่นะครับใส่ชูชีพแทบทุกคนเลยนะครับแล้วก็มี ถุงชูชีพทุกเบาะนะครับ แน่นอนนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนคนไทยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะครับยังคงเยอะแยะมากมายนักท่องเที่ยวนะครับหลั่งไหลกันมา เยอะจริงๆนะครับ
สำหรับอาหารบุฟเฟ่ต์เราจะเปิดให้บริการหลังจบโชว์ชุดแรกจบลงชุดสวัสดีไทยแลนด์จบลงบุฟเฟ่ต์จบลง
แต่ละวันแต่ละค่ำคืนนะครับจะเยอะจริงๆนะครับสำหรับ
สำหรับท่านผู้โดยสารที่ เวลา
เรือ ดินเนอร์นะครับคนจะมาเต็มเลยนะครับเห็นแบบนี้ก็ดีใจนำคนไทยนะครับ เพราะว่า
สำหรับเมื่อมีการฉุกเฉินเกิดขึ้นเสื้อชูชีพจะ
ทุกหน่วยงานเพิ่นเอาใจใส่
ขึ้น
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเมืองไทย
มีการฉุกเฉิน
ล้นหลามล้นหลามในแต่ละวันนะครับ
ขอบคุณครับ Now ladies and gentlemen, the toilet is located on the first floor. To be able to relax and also
ท่าปู大桥
สะพานพระพุทธยอดฟ้า
Memorial Bridge
曼谷纪念碑大桥
ยอดวิมาน
ยอดพิมานริเวอร์วอล์ค 曼谷欧风购物商场
วัดกัลยาณมิตร
วัดกัลยาณมิตร 甘兰也拉木佛寺
ป้อมวิชัยประสิทธิ์
วิชัยประสิทธิ์ 皇后大厅
วัดโพธิ์
วัดโพธิ์ 卧佛寺
วัดอรุณราชวราราม
วัดอรุณราชวราราม
密闭寺。
พระบรมมหาราชวัง
The Grand Palace.
บอกนะครับพี่ๆลูกค้าขึ้นหมดแล้วเพิ่นก็พานะครับลูกค้า ไปเที่ยวนะครับดินเนอร์ตอนนี้นะครับหลายคนก็ไปตักอาหารเองนะครับก็ จะบริการด้วยตนเองนะครับขึ้นไปแล้ว สุดยอดบุฟเฟ่ต์อาหารบนเรือ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่กิแหล่งก็พาพี่ๆรับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่กิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่กิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ